ถามว่ายายแพทไปทำอะไรมาอย่าง Patty มันไปทำอะไรมาทำไมเดี๋ยวนี้มันดูขาวดูใสดูอึมเออและประเด็นเด็ดก็คือ จี บี จี บี คืออะไรนั่นน่ะสิ จี บี คืออะไรตอนท้ายแพทจะไปบอกนะคะว่า จี บี คืออะไรนะอยากรู้ต้องติดตามนะแพทจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วกันว่าตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบอัปเดตมาบ้างแพทใช้อะไรบ้างนะคะ แพทจะพาไปเลยแล้วกันเนาะเราเกี่ยวกับเรื่องหน้าก่อนดีกว่านะคะหน้าหน้าหน้า Patty ใช้อะไรตอนนี้นะคะ Patty ใช้ครีมจิราค่ะพยายามพยายามจะพูดช้าๆโอเค Patty ใช้ครีมจีราค่ะครีมจีราเนี่ยเป็นครีมที่มีอย.ใช้ได้ทุกสภาพผิวไม่ว่าสิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะและเป็นสูตรที่อ่อนโยนไม่ไวต่อแดดนะคะผิวไหนผิวสภาพไหนไม่ว่ามีปัญหาอะไรมาก็เคลียร์ได้หมดค่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเป็นสูตรที่ no สารประหลอดนะคะแล้วก็ ไม่มีอะไรนะคะไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะในเซตมีอะไรบ้างนะคะในเซตก็มีสบู่นะคะมีสบู่แล้วก็มีครีมบำรุงกลางวันนะคะครีมบำรุงกลางวันก็มี เอส พี เอฟ หนึ่งร้อยนะคะใช้ได้เนียนมากนะคะส่วนครีมบำรุงกลางคืนมีอะไรบ้างคะก็มี ครีมบำรุงกลางคืนหนึ่งนะคะแล้วก็มีครีมบำรุงกลางคืนสอง สองตัวนี้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องเรื่องอะไรคะเกี่ยวกับเรื่องหน้าใสนะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะแต่ถ้าจะให้เด้งให้ดีนี่คะต้องใช้คู่กับครีมยีสต์นะคะไอ้ยีสต์ตัวนี้มันเกี่ยวอะไรด้วยเออ ยีสต์ตัวนี้เกี่ยวอะไรด้วยยีสต์ตัวนี้มันจะช่วยคือมันจะเป็นส่วนผสมมีทั้งอาบูตินนะคะอาบูตินแล้วก็ มีวิตามิน B บี สาม นะคะ มีโซเดียมไฮอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันเยอะอะคือส่วนผสมมันเยอะมากนะคะ ขนาดเท่าไหร่ขนาดสิบห้ากรัมค่ะถ้าใช้คู่กันเนี่ยมันจะดีมากก็คือยีสต์ตัวนี้จะทำให้หน้าเด็กคืนอายุให้แก่ผิวหน้านะคะอวบอิ่มดูมีน้ำมีนวลแล้วก็ เป็นสารสกัดจากยีสต์นะคะแล้วก็รวมวิตามินมาด้วยนะคะเซตนี้นะคะปกติแล้วขายเดี่ยวๆเราบอกเลยนะว่าปกติเราขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบอันเนี้ยปกติเราขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วอันเนี้ย ปกติจริงๆแล้วเขาก็ขายประมาณหกร้อยห้าสิบแต่เราเอามารวมขายแพ็คคู่กันเลย หนึ่งพันสองร้อย นะคะขาย หนึ่งพันสองร้อย ถูกไม่พอค่ะ มีแพ็คแถมกระเป๋ามาด้วยเออนะคะถ้าสนใจก็ติดตามใน Facebook เลยเพราะว่ามีขายตลอดนะคะใช้ดีจริงค่ะ Patty ใช้เช้าเย็นนะคะวิธีใช้ยังไงคะก็ล้างหน้ามาด้วยสบู่ก็ทายีสต์เช้าเย็นนะคะแล้วก็ค่อยทาบำรุงตามกลางคืนกลางวันอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ขนาด ห้ากรัมใช้ได้หนึ่งเดือนนะคะคือเวลาเราใช้เราก็ไม่ต้องใช้แบบเยอะใช้แค่นิดเดียวพอทาบางๆทั่วหน้านะคะก็จะค่อยๆปรับสภาพผิวนะคะให้ขาวแล้วก็ใสแล้วก็กระชับดูมีน้ำมีนวลนะคะยีสต์นี่ก็เหมือนกันค่ะยีสต์ขนาดสิบห้ากรัมนะคะใช้ได้นานเวอร์นะคะเดือนครึ่งเลยทีเดียวถ้าคนประหยัดนะคะ โอเคค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับครีมบำรุงผิวหน้าแล้วเราจะมาคุยอะไรกันต่อครีมบำรุงผิวหน้ายังไม่หมดเท่านี้ค่ะบางคนก็ชอบเซรั่มนะคะเซรั่มตัวนี้ก็ใช้ดีมากเลยค่ะเบอร์กาโมพัดขายมานานมากแล้วพัดก็ใช้ด้วยใช้ดีดีนะคะอันนี้ขนาดเท่าไหร่เอ่ยขนาดเท่าไหร่เอ่ยเอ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 สิบสาม มิลลิลิตร นะคะปกติก็ขายขวดละสองร้อยบาทนะคะถ้าใช้เอ่อถ้าซื้อคู่สองขวดนะคะจัดไปเลยค่ะสามร้อยห้าสิบบาทอันนี้ก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้ากระชับรูขุมขนอ่าแล้วก็ลดเลือนจุดด่างดำนะคะสิวฝ้ากระอะไรก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวที่ทำให้ชุ่มชื้นนะคะแล้วก็หน้าไม่มันนะคะแพทก็ใช้เป็นประจำนะคะ อย่าลืมค่ะสองขวดสามร้อยห้าสิบบาทคุ้มมากนะจ๊ะผ่านไปสำหรับเซรั่มเบอร์กาโมนะคะก็จะมาเป็นกันแดดบางคนใช้กันแดดเปลืองใช้กันแดดเยอะนะคะอยู่ในครีมเซตจิรานะคะก็มีแยกขายนะคะขนาดห้ากรัมนะคะ ราคาแยกขายก็สองร้อยห้าสิบจ้ะนะคะ ผ่านไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องครีมครีมบำรุงผิวหน้าเนาะต่อไปเราจะเป็นเรื่องผลิตภัณฑ์ที่กินนะคะกินอะไรคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการแบบเอ้ยแฟตอ้วนอะไรอย่างนี้แต่แบบไม่อยากฉีดยาไม่อยากเจ็บกินอะไรดีคะกินวิตามินลดสัดส่วนมีเยอะค่ะเดี๋ยวเราจะให้เลือกเป็นเคสเป็นเคสไปนะคะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะอืมนะนะเราจะเริ่ม มีหลายตัวนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะอ่าเริ่มเลย เริ่มที่ลด ต้นขาหน้าท้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นไลโปสอง Burn ค่ะ ไปเร็วไหมตัวนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่ค่อยเร็วมากสำหรับ คนที่แบบไม่อยากลดหัวภาพนะคะ ก็คือกินก็ไม่มี feedback อะไรแบบว่าคอแห้งหรือว่าหิวน้ำอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ค่อยมีแต่ว่าจะค่อยๆเป็นค่อยไปกินแล้วก็ไม่เหนื่อยนะคะวิธีรับประทานก็ทานก่อนอาหารนะคะสามสิบนาทีก่อนอาหารเช้าสามสิบนาทีนะคะหรือว่าก่อนอาหารมื้อหนักนะคะอันนี้บรรจุสิบเม็ดนะคะเดี๋ยวก่อนนะเขาจะดึงออกมาให้ดูนะจ๊ะนี่เออบรรจุสิบเม็ดนะคะบรรจุสิบเม็ดก็ขายราคาเพียงหนึ่งร้อยบาทนะคะราคาส่งก็ กล่องละแปดสิบนะคะแต่ว่าต้องซื้อ หนึ่งโหลขึ้นไปนะคะก็จะได้ราคาส่งแปดสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมาก็จะเป็น Slimming Plus Diet Burn เออตัวนี้กินเพื่ออะไร อันนี้จะลดสิบเท่าสลายไขมันนะคะ ลดต้นแขนต้นขาหน้าท้อง เฉพาะส่วนนั้นเองนะคะ อันนี้จะค่อนข้างจะเร็วขายดีนะคะ ลูกค้าสั่งไปเยอะ สั่งมาทีไรก็หมดหมดหมดตลอดนะคะ อันนี้ก็แผงละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ราคาส่งก็เก้าสิบบาทนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สั่งหนึ่งโหลก็ได้ราคาส่งนะคะ ก็แต่ว่าก็สินค้าก็รวมๆกันได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น Slimming Plus เอ้ย Slimming Slimming Raspberry ค่ะ Slimming Raspberry นี่มันมันช่วยเรื่องอะไร อันนี้มันก็ ลดอะไรล่ะ ลดทุกส่วนนะคะ ลดทุกส่วนแล้วก็มีเพิ่มผิวขาวเข้ามา ก็คือจะมีคอลลาเจนแล้วก็กลูต้าเข้าไปด้วยนะคะ บรรจุแผงหนึ่งก็สิบเม็ดแล้วก็ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมค่ะ ส่งแผงละเก้าสิบนะคะ ราคาอาจจะลดลงได้ถ้าสั่งในปริมาณเยอะๆนะคะ ผ่านไป และ สาม สี่ เรามีตัวเด็ดอืมตัวนี้ต้องต้องต้อง present เขาหน่อยเพราะว่า Patty ก็กิน อันนี้ช่วยเรื่องอะไรลดหุ่นขาวอึ๋ม fit firm เออเอาสิมันมีเยอะนะตัวนี้ก็เป็นตัว Slimming Doom นะคะแต่แพทคิดว่าสำหรับ Patty นะคะตอนที่กินก็คือตัว Doom เนี่ยมันก็จะคัดๆกินไป สองสาม วันก็จะคัดๆหน้าอกเหมือนเราจะเป็นประจำเดือนนะคะแต่ว่าเรื่องฟิตเรื่องช่องคลอดสะอาดอันนี้การันตีเลยว่าเป๊ะมากตกขาวก็ไม่เป็น แล้วก็เมนมาปกติสิวบนหลังก็ไม่ขึ้นนะคะสำหรับใครที่เมนมาน้อยอะไรเงี้ยสมควรกินนะช่องคลอดไม่มีกลิ่นฟิตมากๆอันนี้ลูกค้าหลายคนการันตีอันนี้ขายแค่ราคาแค่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะบรรจุสิบเม็ดเหมือนกันรับประทานก่อนอาหารเช้าถ้าใครต้องการลดหุ่นนะคะก็รับประทานก่อนอาหารเช้าสามสิบนาทีแต่ถ้าใครต้องการให้ฟิต firm แบบมีสามมงสามีอะไรอย่างงี้ก็จัดก่อนนอนเลยนะจ๊ะสามสิบนาทีอ่าผ่านไป ทีนี้ก็จะเป็นวิตามินแบบแบ่งขายนะคะแบ่งขายก็มีสองตัว top นะที่ขายดีก็คือวิตามินหน้าเรียววิตามินหน้าเรียวกินยังไงคะกินก่อนอาหารเช้าเหมือนกันค่ะสามสิบนาทีกินแล้วเห็นผลไหมก็เห็นผลนะกินไปประมาณสิบเม็ดหรือสิบห้าเม็ดอะ Patty เคยกินมันก็จะไม่เมื่อยเหมือนฉีดโบท็อกอะแต่จะให้มันเป๊ะเหมือนฉีดโบท็อกมันก็คงไม่ได้เพราะราคาส่งก็แค่เพียงเม็ดละห้าบาทนะคะถ้าจะให้เป๊ะก็ฉีดโบท็อกดีกว่าอันนี้นะอันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะคะ ผ่านไปแล้วสำหรับวิตามินหน้าเรียวต่อไปก็เป็นวิตามินลดทุกส่วนยกเว้นนมเออเอาสิถ้าใครน้ำหนักเกินหกสิบกิโลก็กินไปเลยนะคะครั้งละสองเม็ดก่อนอาหารเช้าสามสิบนาทีอันนี้ก็ส่งเม็ดละห้าบาทเหมือนกันนะจ๊ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผ่านไปละนี้ก็เออสำหรับใครที่แบบผอมแห้งไม่มีน้ำมีนวลแบบพี่แพทเขาอยากแบบดูแบบดูสดใสมีน้ำมีนวลอ่ะอยากกินข้าวอร่อยอ่ะตัวไหนแนะนำได้พี่ตัวนี้เบยนะคะตัวนี้เบยตัวนี้เป๊ะมากนะคะ ทานแล้วก็จะดูอวบดูอ่ามีน้ำมีนวลขึ้นนะคะอันนี้อึมจริงอึมจริงก็บวกมาด้วยว่าช่องคลอดก็กระชับด้วยนะคะ แล้วก็เออเขาเรียกอะไรล่ะเมนมาปกติเหมือนกันแต่อันนี้คือจะเปลี่ยนจากจากผอมเป็นอวบนะกินข้าวอร่อยอันนี้ก็ขายแผงละหนึ่งร้อยบาทมีสิบเม็ดเหมือนกันนะจ๊ะสำหรับใครที่ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวสิวฝ้ากระสิวฝ้ากระจุดด่างดำข้างหลังข้างอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากกินกูต้านะตอนนี้เรามีกูต้าสามแสนนะตัวเองเอออันนี้ก็มาใหม่จริงๆมันไปถึงสี่แสนแล้วล่ะ แต่ของยังไม่มา กูต้าสามแสนรู้สึกจะบรรจุ สิบสองแคปซูลนะสิบสองแคปซูลแล้วก็ มีบลูเบอรี่มีส่วนผสมของ แอลกูต้าเนี่ยสามแสนแล้วก็มีคอลลาเจนมีซุปเปอร์ไลมอนวิซีแล้วก็วิซีนะคะโอ้มีส่วนผสมแบบเยอะนะคะมีส่วนผสมที่เยอะมากแล้วก็มี คิว สิบ นะคะเข้ามาด้วยขายเพียงแผงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าราคาส่งสั่งเยอะก็จัดไปเลยค่ะโหลหนึ่งก็จัดไปเลยค่ะแผงละร้อยนะจ๊ะ ผ่านไปและเรื่องกินกินนะคะทีนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง ฉีด อืม หลายคนบอกว่า Patty เนี่ยไปทำอะไรมาเมาส์หรือเปล่าว่า ตัวเองอะไปแค่ฉีดมาจริงๆแล้วไปไปผ่าผ่าตรงผ่าตัดอะไรหน้าอะไรหรือเปล่า พูดตรงนี้เลยนะเราไม่ได้ไปผ่าตัดอะไรเลยเราผ่านแค่เข็มจมูกเราก็ไม่ได้เสริมซิลิโคน เราฉีดซิลิโคนหน้าเราเนี่ยฉีดซิลิโคนแล้วก็มีโบท็อกมีไหมแค่นั้นเองนะคะ แล้วเราจะมาอธิบายว่าเราฉีดโบท็อกไปเนี่ยเยอะไหมเราก็ฉีดไปเยอะนะในหน้านี่อัดเต็มไปด้วยโบท็อกนี่ยังยิ้มไม่ค่อยขึ้นเลยเพราะว่า ฉีดไปเมื่อ เดือนเมษาแล้วก็ได้ประมาณเดือนหก หนึ่งเดือนกับหกวันเราก็มาฉีดสุญญากาศทับเข้าไปเพราะว่าเราอยากให้มันบล็อกไหมขึ้นสูงๆนะคะ หน้าเนี่ยไม่ได้เคยผ่านหมอไม่ได้เคยผ่านผ่านมีดหมอนะคะผ่านแค่เข็มหมอนะคะ ฉีดโบท็อกช่วยลิฟต์หน้า หย่อนคล้อยได้ไหมได้ค่ะก็อย่างที่เห็นนะคะที่เอารูปลงไปใน Facebook นะคะก็ before after ก็ทำเอาให้ดูแล้วนะคะ หน้านี่ก็คือฉีดโบท็อกอย่างเดียวแล้วก็ร้อยไหมไปหกสิบสามเส้นค่ะแรกๆมันเหลือจากของรุ่นพี่ค่ะสิบสามเส้นเราก็เลยลองร้อยดูพอร้อยแล้วรู้สึกว่าอุ้ยหน้ามันกระชับอะเราชอบ เราก็เลยสั่งมาอีกห้าสิบเส้นก็ให้หมอเขาร้อยอีกข้างละยี่สิบห้าเส้น แล้วก็อัดโบท็อกเข้าไปอีกนะคะหน้าก็เป็นอย่างที่เห็นผิวล่ะไปทำอะไรมาผิวเหรอเราก็ ฉีดกลูต้ากับวิตามินเราจะอธิบายอย่างนี้ว่าการฉีดกลูต้าเนี่ยมัน มีผลข้างเคียงไหมมีค่ะมีผลข้างเคียงคือถ้าคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะฉีดทุก สามสี่ วันหรือว่าฉีดบ่อยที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 ติดต่อกันแบบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อะเป็นเวลาหนึ่งปีหรือว่าแบบ เป็นเวลาสองปีอย่างเงี้ย ตับแล้วก็ดื่มเหล้าคู่ไปด้วยทำไมถึงห้ามดื่มเหล้าเพราะว่าเวลาเราฉีดกลูต้าเนี่ยคือมันเป็นสารเคมีอะเนาะ ตับแล้วก็ค่อนทำทำงานหนักถ้าเรายิ่งดื่มเหล้าเข้าไปอีกเนี่ยตับก็จะไม่ไหวนะคะตับทะลุได้แนะนำอย่างนี้ว่า ถ้าคุณฉีดวิตเอ่อฉีดเอ่อกลูต้านะคะก็คือควรฉีดให้ เอ่อช่วงแรกๆเนี่ยอาทิตย์ละเข็ม เต็มที่ก็สักหกเข็มซะต่อต่อเนื่องกันเนาะอาทิตย์ละเข็มอะหกเข็มแล้วก็ให้เว้นระยะห่างออกไปเป็นสองอาทิตย์ครั้งสามอาทิตย์ครั้งสี่อาทิตย์ครั้ง หนึ่งเดือนครั้งสองเดือนครั้งก็คือห่างออกไปเรื่อยๆแต่ที่ฉีดเนี่ยเพราะอะไรฉีดเพื่อทรงสมดุลของผิวไว้ก็คือไม่ให้ขาดการบำรุง แต่ไม่ให้ฉีดแบบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์อ่ะ อืมอันนี้ก็ไม่มีไม่มีอันตรายอะไรนะคะ นี่แหละที่เขาใช้ฉีดก็จะมีตัวนี้นะคะอันนี้คือระดับกลูต้า สองหมื่นห้าพัน นะที่แพทใช้ฉีดแต่แพทจะไปถูกกับตัวนี้ ตัวที่แพทถูกก็คือแพทจะถูกกับตัวนี้ค่ะ จี ซี เก้าพันหกร้อย นะคะอันนี้เป็นแบบนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะก็จะมีวิตซี วิตซีห้าเข้ามาแล้วก็มีวิตซี มีวิตอ๋อมีวิตซีห้า ห้าวาลานเข้ามาแล้วก็ มีบวกกลูต้า เก้าพันหกร้อย เข้าไปด้วยคือมันบวกเยอะนะคะบวกเยอะไปมากเลยว่าอืมมีบำรุงอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้คือแพทเวลาแพทฉีดแล้วแพทจะรู้สึกว่าเอ้ยผิวขาวอมชมพูอ่ะแพทชอบอืมแล้วแพทฉีดคู่กับอะไรแพทฉีดคู่กับ วิตซีตัวนี้วิตซีคอลลาเจนแพทก็จะใส่ไปหนึ่งหลอดอันนี้อย่างอย่างละหนึ่งเนาะมันก็จะมีวิตซีในตัวอยู่แล้ว หนึ่งหลอดหนึ่งเซตแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปหนึ่งหลอดแล้วก็ใส่พลาเซนต้าเราจะอธิบายว่าพลาเซนต้านี่ดียังไงทำไมถึงขาดไม่ได้ถ้าจะมาฉีดแต่กูต้าบอกเลยนะเป็นชาติก็ไม่ขาวเปลืองเปลืองการทำงานตับเปล่าๆอย่าไปฉีดและใส่คู่กับวิตซีไทย นานอะนานกว่าจะขาวถ้าจะให้ขาวต้องใส่สองตัวเนี้ยเข้าไปมันถึงจะขาวเออใส่เข้าไปเพื่ออะไรคอลลาเจนเนี่ยมันช่วยเรื่องเร่งให้ผิวใสนะอืมทำไมถึงนิยมพระนิยมใส่ คอลลาเจนกับพลาเซนต้าเพราะว่า พลาเซนต้าเนี่ย มันช่วยเรื่อง ไม่ให้แก่เพราะว่ามันสกัดจากรกเด็ก อืมเล็บก็จะแข็งแรงเมื่อก่อนเราจะมีปัญหาก็คือผมเราจะแห้งเลยเล็บเราก็จะหักง่ายเนี่ยเล็บเราก็จะหักง่ายแล้วก็แบบไว้ยาวไม่ได้เลยแล้วก็ผมก็จะแบบบางนะรูขุมขนก็จะกว้างเออตัวนี้มันก็ช่วยทั้งแบบนอนให้นอนแบบ นอนหลับสบายเรื่องไม่เครียดนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องผิวเนียนนุ่มด้วยกระชับด้วยนะคะแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวเหมือนมันไปทำให้ร่างกายที่แบบหยุดการเจริญเติบโตให้แบบเจริญเติบโตขึ้นนะคะเพราะว่าสกัดจากโรคเด็กกันเนาะ ถ้ายังไงสนใจก็เข้ามาที่ร้านเออลืมบอกไปว่าร้านเราเนี่ยย้ายแล้วแต่ก่อนเราจะอยู่ที่หลังสถานีตำรวจนะคะซอยศรีประดิษฐ์แต่ตอนนี้เราย้ายมาที่แยกศรีเทพนะคะถ้ามาจากทางเขาเรียกอะไรอะถ้าถ้าจะนับจากซ้ายมือโรงหนังก็จะอยู่ขวามือตรงขึ้นมานะคะร้านเราจะอยู่ตรงหัวมุมสี่แยกเลยนะคะเขียนว่าร้านไอดอลแคร์นะคะเราก็จะประจำอยู่เงี้ยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มนะตัวเองไปหาเราที่บ้านจะไม่เจอแต่ถ้าหลังจากนั้นก็ไปหาเราที่บ้านก็คือไม่ใช่เวลาทำงานเราถ้ามีอะไรก็ให้ไลน์มาหรือว่าให้โทรมาแล้วกันนะเพราะเราก็ต้องไปกินข้งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราจะมา spoil ลูกค้าตลอดเวลาไม่ได้อืม ผ่านไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องฉีดผิวแล้วทีนี้เราไปฉีดอะไรอีกเราก็ฉีดเมโสหน้าใสเนี่ยหน้าเรายังไม่หายช้ำเลยเพราะว่าฉีดเข้าหน้าเพราะอะไรตัวนี้มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เราก็เลยให้หมอเนี่ยฉีดเข้าหน้าอืมฉีดเข้าหน้าเพื่อที่เมโสจะได้ทำงานเร็วนะคะ เอ่อพอตอนหลังมาเราก็เลยคิดว่าเออมันก็ใสอยู่แต่ว่ามันยังไม่เป๊ะเราก็เลยสั่งตัวนี้มา เนี่ยหนึ่งหลอดตัวเนี้ยจะเท่ากับสามหลอดตัวเนี้ยถ้าลูกค้าต้องการที่จะฉีดให้ผิวหน้าใส นะหน้าใสเลยในในหลอดเดียวตัวเองก็ฉีดเข้าสะโพกไม่เจ็บนะคะฉีดเข้าสะโพกสองข้างหลอดหนึ่งมันจะบรรจุ ห้ามิลลิลิตร เราก็จะแบ่งฉีด สองจุดห้า มิลลิลิตร สองข้างสะโพกเนาะหน้าก็จะใสปิ๊งปิ๊งนะตัวนี้ก็เลิศ ผ่านไปเกี่ยวกับเรื่องหน้าใส ก็จะมาเรื่อง meso เออ meso เนี่ย เราจะอธิบายว่า meso มันมีสองอย่างก็คือ meso หน้าใส กับ meso fat สลายไขมันต้นแขนต้นขาหน้าท้องแล้วก็จะมีอีกอย่างก็คือ meso fat หน้า อืมอันนี้จะเป็น meso fat สลายไขมันถ้าต้นแขนต้นขาใครใหญ่แล้วก็มีไขมันเยอะเราก็ควรจะ fat ด้วย meso ก่อน fat เข้าไปยังไงคะใช้วิธีการฉีดค่ะฉีดข้าวอย่างนี้นะคะก็จะใช้เข็มจิ๊ดจิ๊ดนี่เห็นไหมคะอันนี้อันนี้รอยเราฉีดโบท็อกนะเราเราฉีดโบท็อกกระชับเพราะว่าเราเรา fat ด้วย meso และแขนมันเล็กเล็กทีนี้เราเราเราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่มีเวลาไงเราก็เลยใช้โบท็อกสุญญากาศกระชับเข้าไปข้างละร้อยห้าสิบอยู่อืมแต่ถ้าใครที่ไม่แขนไม่ได้มีไขมันนะแต่ว่ามีกล้ามเนื้อแล้วมันใหญ่หรือว่าหย่อนยานเราก็แนะนำให้ฉีด โบท็อกสุญญากาศนะคะก็จะช่วยเรื่อง กระชับแล้วก็ไม่ให้หย่อนคล้อยนะแต่ถ้าใครที่มีไขมันเยอะๆก็ fat ด้วย meso ก่อน fat ด้วย meso ไม่อยากโกหกเจ็บไหมเจ็บค่ะแต่ทนได้นะคะเพราะว่าความสวยการฉีดไปเนี่ยโอ้จะบอกว่าไม่เจ็บไม่มีอ่ะเจ็บหมดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าถึงขั้นแบบอ๋อทนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่แนะนำว่าให้ฉีดฉีดทีละจุดหมายถึงว่าแขนก็อ่ะแขนอาทิตย์นี้แขนก่อนนะอีกอาทิตย์นึงอ่าเอาต้นขาเนาะอีกอาทิตย์นึงเอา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 สะโพกเนาะอย่างเงี้ยถ้าถ้าทำทีเดียวเลยแพทคิดว่าคงจะไม่ไหวนะคะให้เวลาร่างกายพักนิดนึงนะคะ
แต่และทีนี้จะมา
ผ่านไปแล้วคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่า Patty ไปทำอะไรมาบ้างเลยเนาะเราจะไล่มาตั้งแต่หน้าเลยเนาะหน้าอันดับแรกเลยเราไปทำอะไรมาเราไปทำ เราจัดฟันนะแรกๆเราจัดฟันจัดฟันอ่าสี่สี่สามสี่สามปีจัดฟันสามปีแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์อีกสี่ปีนะคะก็ทำให้หน้าแบบเปลี่ยนรูปนะหลังจากนั้นเราก็ฉีดซิลิโคนหน้าเราเนี่ยซิลิโคนซิลิโคนซิลิโคนทั้งหน้าเลยนะ อืมจมูกเราก็ซิลิโคนซิลิโคนหมายถึงซิลิโคนฉีดนะตัวเองเขาไม่ได้ใส่แท่งเข้าไปนะคะ จะอธิบายว่าฉีดซิลิโคนเนี่ยที่เขาพูดกันว่าย้อยมันไม่ย้อยเหรอคะพี่แพทอย่างเงี้ยคือคำว่าย้อยเนี่ยอาจบางเคสนะอาจจะมีเพราะว่าอาจจะไปใช้ซิลิโคนที่แบบหมอที่เขาแบบไม่โอเคอะแต่หน้าอย่างพี่แพทที่แบบที่มันจะมีรูป before after อะที่มันจะเป็นแบบหย่อนหย่อนลงมาน่ะซิลิโคนมันไม่ได้ย้วยแต่หมายความว่าหน้าเราเนี่ยเราทำตั้งแต่อายุยี่สิบสองใช่ไหมพอเข้าอายุสามสิบสาม สามสิบสี่ซิลิโคนมันทำงานเหมือนเดิมแต่หน้าเราเนี่ยมันมันคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะมันหย่อนคล้อยเพราะว่ามันรับน้ำหนักใช่ไหมมันก็เลยดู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 ทำให้หย่อน ที่เขาพูดไปว่า ย้อยจริงๆมันไม่ได้ย้อยซิลิโคนทำงานเหมือนเดิมแต่หน้าเรานี่แหละที่มันหย่อนนะคะแพทก็แก้ไขปัญหาด้วยการแรกๆเราก็ฉีดโบท็อกนะคะลิฟขึ้นลิฟขึ้นมันก็โอเคแต่ว่าเราต้องไปฉีดบ่อยไงเราก็ไปตามสถานคลินิกดังๆนี่แหละเราก็ไปหลายที่ เราไปบ่อยสามเดือนฉีดสามเดือนฉีดเราไม่ไหวเรื่องค่าใช้จ่ายคือแบบเฮ้ยมันก็เยอะนะเดือนหนึ่งหลายหมื่นอ่ะมันมันมันแบบไม่คุ้มอ่ะก็คือมีเพื่อนที่เขาแบบเป็นเพื่อนของเพื่อนเนาะบอกไปทีนึงว่าเฮ้ยเรามีเพื่อนที่แบบขายโบท็อกที่เขาส่งตามคลินิกทั่วไปแล้วก็แนะนำให้รู้จักกับคนที่เขาฉีดโบท็อกให้เรารู้จักจริงๆเรารู้จักกับพี่คนนี้มาตั้งนานแล้วแต่เราก็ไม่กล้านะเว้ยแต่ก่อนเราก็ไม่กล้าเหมือนกันเราก็แบบเอ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าจะมีเรื่องมีราวอะไรกันเลยนะว่าอุ้ยทำไปแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าเลยแต่พอตอนที่พี่เขามาฉีดครั้งแรกปุ๊บนะแล้วพอ feedback กลับมาปุ๊บเฮ้ย หน้าโออ่ะหน้าแบบ ปรับรูปหน้าเราเก่งปรับรูปหน้าเราสวยอ่ะเออเราก็เลยแบบติดใจเลยที่เราก็สั่งโบท็อกมาแล้วก็ให้พี่เขาฉีดพี่เขาฉีดเรื่อยแล้วปรากฏว่ามันมีรุ่นพี่อีกคนหนึ่งนะคะมาจากอเมริกาเขาก็ร้อยไหมแล้วมันเหลือสิบสามเส้น พี่เขาก็บอกว่าถ้าไม่อยากฉีดโบท็อกบ่อยๆอ่ะแพทก็ก็ร้อยไหมได้นะเออเอางี้ละกันที่มันเหลือสิบสามเส้นนะแพทลองร้อยละกันพอร้อยไปปรากฏว่าเอ้ยหน้าเป๊ะว่าหน้าแบบ V shape ขึ้นอะเราเราโดนเลยเราก็เลยสั่งมาอีกห้าสิบเส้นฉีดแบบเอ้ยร้อยแบบพร้อมลูกค้าเลยอะและหน้าแบบเล็กอย่างที่เห็นนะอืมถามว่าการฉีดซิลิโคนตรงดั้งเนี่ยมันจะสวยเหมือน Patty หรือเปล่า อันนี้แล้วแต่สันของจมูกนะแต่ถ้าจะไปทำราคา เจ็ดแปดพัน ที่จะไปแบบเสริมกันในนครพนมนะเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าคลินิกอะไรไม่สวยเลยคือใส่แกนใส่แกนจมูกมาแต่ไม่เชิดปลายอ่ะตัวเองเข้าใจป่ะและจมูกเราเนี่ยเราบอกเลยนะเราไม่ได้ใส่แท่งซิลิโคนเราฉีดแค่ซิลิโคนเข้าไปก็คือสอยอย่างนี้แล้วก็สอยอย่างนี้นะคะแล้วก็เราก็จะปรับรูปหน้าแต่เราอะฉีดหลายครั้งนะคะคางเราก็ฉีดปากเราก็ฉีดปากเราปากกระจับเราไม่ได้ไปเย็บนะคะเราก็ฉีดเนี่ยบล็อกขึ้นนี้ตรงนี้อืมบล็อกขึ้นเงี้ยปากก็จะเป็นลูกกระจับทั้งหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยซิลิโคนแล้วก็โบท็อกถามว่าเยอะไหมเยอะมาก หลายร้อย unit เพราะว่าทำมาประมาณเกือบสองปีแล้ว ในหน้าน่าจะมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย unit ได้นะเออแล้วก็ใหม่หกสิบสามเส้นผ่านไปแล้วหน้า ทีนี้ก็จะมาหน้าอกหน้าอกแพททำอะไรหน้าอกแพทคือก่อนหน้านั้นตั้งแต่ก่อนที่จะมีลูกเนี่ยแพทเคยฉีดซิลิโคนมาแล้วฉีดซิลิโคนตัวเดียวกันกับที่ฉีดหน้านี่แหละฉีดกับหมอที่กรุงเทพแล้วก็กลับมาอยู่นครพนมก็มาฉีดกับหมอที่อุดร ก็คือตอนมีลูกอะไรก็อยู่ไฟอะไรปกติเอาลูกกินนมกินนมได้ที่มันหายค่ะล่าสุดเลยไปฉีดมาอีกครั้งละร้อยซีซี ครั้งละร้อยซีซีสองครั้งสามครั้งเออ ก็เป็นข้างละสองร้อยห้าสิบซีซีตอนนี้ก็คือเป็นนมซิลิโคนนะคะไม่แต่ไม่ได้ใส่ถุงซิลิโคนก็คือฉีดสารซิลิโคนเข้าไปแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรไอ้ที่มันตายตายกันที่มันบอกว่าฉีดนมและตายนะเพราะว่ามันใส่เกินขนาดนะคะร่างกายเนี่ยไม่สามารถรับอะไรได้เกินขนาดคือถ้านานๆไปไปฉีดครั้งแรกร้อยซีซีแล้วก็ไปฉีดอีกอย่างเงี้ยเว้นระยะสัก สองสาม เดือนก็ไปฉีดเงี้ยได้นะคะ แล้วก็แขนแขนเขาอะทำอะไรมาบ้างเมื่อก่อนเขาก็จะเป็นคนที่แบบทำงานอะตัวเองหิ้วนู่นหิ้วนี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบ ใหญ่อะต้นแขนใหญ่แล้วก็ว่ายน้ำเป็นคนที่ว่ายน้ำบ่อยมากเมื่อก่อนต้นแขนใหญ่เราก็เลย fat ด้วย meso นะแรกๆเรา fat สลายไขมันด้วย meso พอ fat ไปแล้วทีนี้มันพอไขมันออกไปแล้วมันแขนมันหย่อนอะแล้วบวกด้วยอายุเราเยอะเลยด้วย เราก็ ใช้โบท็อกซ์สุญญากาศรอบแรกข้างละร้อยรอบสองมาก็อัดไปอีกข้างละร้อยห้าสิบยูนะคะสุญญากาศ
น่ารักเลยนะผม
แขนหน้าท้องหน้าท้องเขาไม่ได้ทำอะไรเขาออกกำลังกายนะคะเขาออกกำลังกายซิทอัพเอานะคะ อ่ะมาประเด็นที่แบบ คาใจกันเหลือเกินหลายคนก็อาจจะรู้ว่า จิบิ <laughs> จิบิคืออะไรนะคะจิบิคืออะไรที่บอกว่าเอ้ยอะไรอย่างนี้แบบเกิดเกิดประเด็นถามกันหลายคนจิบิก็คือ อวัยวะส่วนล่างของผู้หญิงนะคะอืมอวัยวะส่วนล่าง เอ่อเราก็เลยเรียกให้มันจิ๋มนี่แหละแต่เราเรียกให้มันน่ารักอะจิบิอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบน่ารักแพทไปทำอะไรมากับจิบิ คือแพทจะเป็นคนจิบิเล็กๆอะไรอย่างงี้แบบมีปัญหาเรื่องแบบจิบิเหี่ยวๆอะไรอย่างงี้แพทก็แบบเออหรือเป็นเพราะว่าเรามีจิบิเหี่ยวหรือเปล่าเราเลยไม่มีแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าผู้ชายจะมาเราก็เลยไปทำให้มันจิบิแบบ อูมๆแบบน่ารักอุ้ยอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะประเด็นล่าสุดก็บอกไปแล้วนะคะว่าจีบีก็คืออะไรจีบีก็คือจิ๋มนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากนะจีบีก็ทำทำให้มันใหญ่แต่ไม่ได้ใหญ่เวอร์แต่แบบให้มันดูแบบแบบปรับรูปใช้อะไรฉีดแพทใช้ซิลิโคนฉีดเจ็บไหมเจ็บนิดนึงแต่ทนได้เพราะว่าฉีดยาชาแล้วก็ สรุปในการฉีดจะใช้แค่สี่ครั้งนะคะยาชาสี่ แล้วก็ซิลิโคนสี่ครั้งนะคะ ลักษณะการฉีดก็เหมือนนมก็คือปักเข็มลงไปแล้วก็ค่อยๆอัดค่อยๆอัดแล้วก็จะปรับรูปให้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่พูดมาทั้งหมดไม่ได้บอกว่าเอ้ยสิ่งที่ฉันทำเนี่ยมันดีนะมันเลิศนะแต่เป็นการแชร์ประสบการณ์ว่าแพททำมาแล้วแพทก็เป็นอย่างนี้แพทโอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทำก็มาแต่ถ้าอยากจะฟังเฉยๆก็ไม่ได้ว่ากันนะคะก็คือเล่าเรื่องจริงว่าฉันไปทำอะไรมานะคะไม่แน่นะคะอาจมีจิบิใหญ่ๆแล้วก็อาจจะแบบมีผู้ชายอะไรอย่างนี้นะคะโอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามนะคะยังไงถ้ามีเรื่องเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องสวยๆงามๆก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับเทปนี้ก็บ๊ายบายก่อนแล้วกันดูแลตัวเองนะคะสวยๆค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย